ฮัลโหลหายห่างหายกันไปนานเจ้า
不好，反正
นี่เราอยู่ไหนเนี่ยสถานที่แปลกๆนะ
好了一些，准备
สถานที่แปลกๆใช่ไหม
โอ้ยมีคนเดินผ่าน
这个月扎完准备去体检。
ถ้าแบบกล้องได้กลิ่นได้จะรู้เลยว่าอยู่ไหน
เออ
有啊，他给我们开中药的。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ คลินิกฝังเข็ม
ใช่ เรามาหมอจีนกัน
อืม
ซึ่งวันนี้คือเป็นคนนี้ค่ะที่จะ โดนปักเข็ม
แต่ไม่ถ่ายให้ดูนะ <laughs> ไม่ถ่ายให้ดูนะ มันถ่ายไม่ได้หรอก
โดนเหมือนโดนสตาฟอะ
แล้วก็ข้างในอ่ะเขามี เขาเรียกไงคนไข้หลายคนมัน
มันมีคนไข้หลายคน
ไม่ควรจะถ่าย
เดี๋ยวจะเอารูปเก่าๆให้ดูแล้วกันเราตอนแรกๆที่ไป
เดี๋ยวจะแบบเอามาแปะให้ดูนิดหน่อยเพราะว่ามีถ่ายแบบหน้าตัวเองอะไรเงี้ย
ได้
<laughs> เป็นอุลตร้าแมน
รอบที่แล้วก็ที่มาก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่ามือโดนสตาฟไว้
เออ ใช่ คือได้แต่นอนนอนสักประมาณแบบชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
เออ
อันนี้เหรอ45 นาทีมืออย่างเงี้ย
อยู่กับที่ห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามทำอะไรทั้งนั้น
เออห้ามเล่นโทรศัพท์คือเหมือนขยับปุ๊บแล้วมันจะแบบ
จีจีดอะ
จีดเออ
เออ คือแบบหลายคนอะ เวลาถามปุ๊บใช่ไหมอ้าวเธอไปไหนอะไรเงี้ยบอกว่าไปฝังเข็มเพื่อนแบบตกใจเลย
นี่เขา ฝังเข็มอาทิตย์หนึ่งสองสามรอบด้วย
สองรอบสองรอบอืมสองรอบ
สองรอบเหรอนึกว่าสามรอบเออ
สามรอบไม่ไหวพลเกิน
คือต้องอย่างนี้ก่อนมีประสบการณ์ไหมคะ กับฝังเข็มก่อนที่จะมาที่นี่
มีค่ะมี
มันมีใช่ไหมอันนี้ก็มีที่หัวเฉียวโรงพยาบาลหัวเฉียว
มี อืม
แต่ว่า รู้สึกว่าที่เนี่ย เขาทำไม่เหมือนกัน
อืม
คือมันก็เรียนมาจากที่เดียวกันแหละแต่ว่าแบบปกติอะคือเขาก็หมุนหมุนอย่างนี้นิดนึงจับเส้นได้ไหมหมุนเราก็จะรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะนิดนึง
อืมอืม เอ๊ะเอ๊ะ
แต่ว่า <laughs> รอบที่แล้วอะปวดคอมา
找了多久？
ทำไงรู้ป่ะ
มันจะมีเขาเรียกว่าไงนะวิธีการรักษาแต่ละอย่างอ่ะไม่เหมือนกันแต่ว่าจะบอกว่าหมอจีนที่เนี่ยโคตรเก่งเนี่ยคือตอนแรกอ่ะก็ยัง
เจ็บ
เขาเรียกว่ายังไงนะ เราก็อยากจะมาลองของเขาแหละอยากจะมาดูไงว่าแบบคือ
อ๋อใช่ความแตกต่าง
ความแตกต่างว่าแบบเอ้ยเขา
เออ
这是有点吓人。
บอกว่าแม้เราจะรู้เรื่องเลยแม้จริงปะวะอะไรอย่างงี้พอเสร็จแล้วมาถึงปุ๊บก็
เพราะว่าหนึ่งคือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเราอะมีเรียนบทแมะมาด้วย
เออ
เออ
บทเรียนเรามีนะคะเออ
ในบทเรียนเราอะเออไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นก็มาเรียนได้
อืม ก็นี่แหละพอเสร็จแล้วเราก็มาลองของไงสรุปว่าพอเขาเห็นหน้าปุ๊บ อะไรปุ๊บก็ อ่ะโอเค
แหมจะแทนที่จะอ้อมหน่อยเนาะ
เออ ก็ ลืมเลยกูจะพูดอะไรต่อกูอึ้งอยู่ ลืมเลย ออกมาลองของว่าแบบแมะมืออะไรใช่ป่ะ
อืม
ก็คือเขามองแค่สีหน้าแล้วก็ ดูลิ้น ก็คือรู้เลยว่าแบบเป็นอะไร
เออ เขาตรงนิ้วเขาก็จะแบบคลึงคลึงตรงนี้แล้วก็ดูแบบดูมือดูลิ้นดูก็ง่ายๆว่าดูเขาเรียกว่าภายนอก
เออเออใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
ใช่ว่าเป็นไง
คือดูภายนอกแต่เห็นยันภายใน
แล้วก็ดูลิ้นแล้วก็กดกดตรงนิ้วอะตรงแบบจุดอะเขาเรียกเป็นจุดของเขาอะเออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนเขาก็จะแหมะให้แหมะนิดนึงแล้วเขาก็จะดูสองข้างว่ามีอะไรยังไงหรือเปล่าคืออย่างผู้หญิงอะจะมีส่วนมากแล้วนะผู้หญิงอะก็จะมีปัญหาภายในก็คือตรงหน้าอกหรือว่าตรงน้องสาวตรงมดลูกเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
เออว่าแบบสุขภาพอะมันไม่ค่อยดีเออคือถึงเราอะข้างนอกอะจะดูสุขภาพดีให้ตายยังไงอะแต่ข้างในอะมันต้องมามันมาจากภายใน
อืม ใช่
เออ
ภายในมันส่งผลออกมาสู่ภายนอก
ใช่ซึ่งอันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรแต่เพื่อเหมือนแบบมา confirm อีกทีหนึ่งก็คือ
เฮ้ยอยากลองของไง
คนไงเออ
อยากลองของ
อยากรู้ว่าที่ไทยอ่ะเขาเรียกว่า ที่ไทยบอกแบบนี้ที่จีนอ่ะจะบอกแบบไหน
จะตรงไหมนะ
จะตรงไหมเออ
เออ เนี่ยอะให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน อ่ะ นี่นะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะแบบหมอจีนเขาก็จะเดินไปเดินมาอันนี้จะเป็นห้องทำยาของเขา ห้องเก็บยา
มีห้องเก็บยาก่อน
ห้องเก็บยา
แล้วก็ห้องทำงานนู้น
นู่นห้องทำยาอยู่ตรงนู้นแต่อันนี้เขาจะแบ่งดีมากคือฝั่งนี้จะเป็นห้องผู้ชายแล้วฝั่งนู้นจะเป็นห้องผู้หญิงก็คือพอมาถึงปุ๊บเราก็เข้าไปใช่ไหม แต่ครั้งแรกอะเราจะมาแมะที่ห้องหมอใหญ่ก่อนหมอใหญ่ว่ะ
ใหญ่
<laughs> ก็คือตรง
หมอแหละเจ้าของอ่ะ
หมออะเอออ๋อประสบการณ์เยอะก็เรียกหมอใหญ่
คือจะบอกว่าที่เราอึ้งอย่างหนึ่งที่เราอึ้งอย่างหนึ่งที่ไทยอะไม่เคยได้ยินคือ สามารถฝังเข็มและกินยาช่วยรักษาผมงอกได้
อืม
อันเนี้ยคือที่จีนเป็นที่แรกที่ไทยก็มีนะแต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักกันแต่พอมาที่จีนอ่ะมันรู้จักกันเยอะอะ
อืม
เออ
扎起都边度有用嘅。啊，等一下，
เอา
อ๋อ
开始了，来了，来有位置了，过来了。
เห็นไหม มาบ่อยมาบ่อยจัด
มาแล้วเขาบอกไปแล้ว
อ้าวไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตต่อ มาต่อ
สภาพไม่เหมือนเดิมนะ คือตอนเนี้ย
โดนทั้งคู่
คือตอนแรกอะรอบที่แล้วตรงนี้ใช่ไหมที่คอ รอบนี้คอเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ข้างละ พอต่อไปก็ อย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ร้องเออเจ็บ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 
ก็ว่าเสียงที่ร้องอ่ะคือเสียงเจเหรอ หรือว่าเสียงคนอื่นมันมีคนอื่น
ว่ามีคนอื่นด้วยมีคนอื่นด้วยคนอื่นก็ร้องมีคนก่อนหน้านั้นอะน้องอะเขาก็ร้องเขาบอกว่าเขาอะคามขากรามค้าง
กรามค้าง
เราก็เลยตรงนี้แต่นี้ไม่ค้างนี่ก็คือโดนไป
อืม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยนอนนอนแบบนอนไม่ค่อยสบายใช่ไหมแบบแล้วใช่จัดหนักเลยค่ะพอพูดแบบอะไรไม่นี่นึงจัดหนักเลยค่ะ เออ
คราวที่แล้วทำตรงนี้เหมือนกันแล้วร้องไห้เลย
เออร้องอันนี้ไม่ร้องแต่แบบ คือเหมือนบอกเขาขอแบบโอเคหน่อยได้ไหมเพราะว่ารอบที่แล้วมันไอ้นี่เออ
ฮัลโหล
要不要加个微信？到时候可以在这里玩。
เอ้ย 可以啊
โอเค
อันนี้เพื่อนข้างเตียง
เพื่อนข้างเตียงนะคะเพื่อนข้างเตียงแอน
我知道。
ที่นี่เขาแบบ แอดกันง่ายดี ไม่ต้องแบบถืออะไรกัน
你就是
你们不会上学吗？我叫张海文，等一下我发给你。
จัง 我们下课了，今天下课了，下课
谢赫。
下课课
下课
我们放学的
放学
哦，下课了。
对
哦哦哦，
下课了。但是你住在这里
我住在桃园区。
啊？
你们呢？
我们也南昌书
南昌南昌出
城的，
你们宿舍也是在桃园区
不是不是
南昌南昌出
南昌书城
南昌出
地铁站
地铁站
嗯，南昌南昌，对，
南昌。
那个陈医生呢？
你看得懂中文吗？
陈医生。
懂
懂。我叫海文，
海文
你也可以叫我仙体也可以。
Sandy
嗯
Ann
啊，去插针啊，还这干啥？
，N 哦，林夕，
林夕林夕
林夕林夕也可以。
那个角落。
比较很容易林夕
海文，我叫张海文。
好的，
海文。那你每天来吗？
哦，我每天来。
他那么厉害啊，每天来
一个星期7天也是一天来吗？
张海文，
啊，我在林夕，
好，你我们叫 N
嗯，
是吧？
对，
我
哎，你可以，林夕也可以。
林夕也可以。嗯，这是你中文名，
嗯，
林夕是你中文名，N 是你英文名。
对，
他也在，
泰国
泰国。哦，我们到时候可以出来玩，我在这里无聊的很，我好无聊，我每天。你们会不会打羽毛球？
打羽毛球吗？
嗯，
他
我会
那么厉害了，是他，
我会
你会不会？
会，
他会。
你会？
那下次，
到时候我在我家里面带副羽毛球拍来。
嗯，好啊，
嗯、
你们住学校吗？
不是在外面，就是离学校比较近。
不是在外面，
离学校比较近，深大在哪里哦？
深大是一号线吧？一号线，
哦，一号线，坐地铁一号线。
对对
那你也是坐地铁来扎针吗？
对，
对，
是不是在中南？什么
12号线，
12 号线
12号线，
对，
中屋南下来？
我们到那个
对，南油了，我们
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ กวางอะไรวะ
啊，
就是这是什么？哪个的
女宾士、男宾士。
对，中南，中南，
中南下是吧？
嗯，
然后走路过来，
对，
我也是，我博罗知道在哪里吗？
菠萝，
嗯，博罗知道在哪里吗？
菠萝汁，这里，
惠州，
贵州？
贵州
惠州知道在哪里吗？
你不要问他，他不知道，他不知道，了解不了那么多的。你要问大的，北上广深。
北上广深，
嗯，不相信眼泪。
อะไรวะ
我们在住在南光附近的
南关附近，我对这里不是很了解，我也可以刚来。
啊，那
我来这里一个多月了，我妈妈租了房子给我在那个桃园居那里，然后我每天就来
อ๋อ
专门来这里治病的，
อ๋อ
哦，
专门来这里治病，扎好了我就回去了。等刘医生说我扎了可以了，我开了半年卡，你是次卡吗？
对，他是的，
对，也是也是，
多少钱一次？
ใช่อ้วนเท่าไหร่
我们是
不是一次，是个一套的，一套，
一套，
一套，你开年卡，
嗯，
嗯，
你年卡开了多少钱？
3个月，
哦，3个月，我开了半年卡是。
以后没有这个半年卡，没有那些年卡、半年卡那些的。
半年卡，半年。
哦哦哦哦，
这以前是总流量的，这帮我宣传。
现在没有了。
没有，
嗯，
嗯，哦，现在没有，现在没有半年卡，就是我们这批才有，我们这批之后都没有了。那次卡吗？还是按次卡还是3个月这样子的哦？
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เดี๋ยวราคาไม่เท่ากันไม่ได้
次卡30次，30 次一个月
อ่ะ
ต่อนะคะโดนขัด
咯，一个月多少钱？
ปิด
เวลา
มาค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมเพื่อมาดูนักเรียนสอบนะคะ
นักเรียนสอบเสร็จ
高考
ตอนนี้ร้อนมาก
ดูหน้าเราดิ
หน้ามันแผลบเลย
อืมเดี๋ยวเรามารอดูวินาทีที่นักเรียน
เขาออกมา
พรั่งพรูกันออกมา
ยุงเยอะอะ
feeling คือเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนแม่มารอลูก
แต่ไม่มีนะเราไม่มีนะเรามาดูเฉย
อ่านี่อันนี้ผู้ปกครองก็คือเริ่มมานั่งกัน
ๆบางคนก็นั่งรอแล้วน่าจะนั่งรอแบบตั้งแต่เขาสอบเลยอะไรอย่างงี้
เรียบร้อยละ อืม คือทางนี้เขาก็จะมีเต็นท์มีอะไรกางมาให้นะ
แต่ร้อน
ร้อนร้อนร้อนแล้วก็ปิดถนนเลยของจริง
ระหว่างทาง
<laughs> โอเคมาเริ่ม
เริ่มเลย
เริ่มเลยเราเริ่มหิวแล้ว
อันนี้ได้จากคุณหมอ
เมื่อกี้
เมื่อกี้ โอ้โหเยอะมากอ่ะ
อืม เนี่ยแบ่ง
เดี๋ยว
กันกิน
จะเอากลับไง
โอ้โหถั่วแล้วก็
ใช่มันคือถั่ว
ถั่วลิสงเลย เหลือเวลาอีกประมาณ14 นาทีปะ
ใช่ตอนนี้เป็นเวลาเว้ย6 โมง
อืม
เขาสอบเสร็จ6 โมง
เขาก็จะพรั่งพรูกันออกมาเดี๋ยวเรามารอดูวินาทีนั้นกัน
เหมือนมีลูกแต่ไม่มี
เออ พร้อมไหม
ไม่ซ้อม มาดูเฉยๆ
แต่ตอนนี้ร้อนร้อนมากอะ
สงสารสงสารลูกถ้าต้องเรียนจีนตอนเนี้ย ไปเรียนแบบว่าธรรมดาดีกว่าแล้วค่อยเดี๋ยวตอนมหาลัยก็มาเรียนธรรมดา
กดดันกดดัน
กดดัน
เพราะว่าสอบตั้ง3
ถ้าเรียน 12 ชั่วโมงอะวันหนึ่งอะ
วันอะ อืม3 วันนี้เป็นตัวตัดสินเลยอะ
ถ้ามีลูกแล้วต้องเรียนจีนน่าสงสารมากเลย
อืม
นี่ขนาดย่าคนจีนอะแบบ เดี๋ยวอีก2 ปีอะหลานอะหลานเลยเรียกว่าหลานอะเขาจะ ไป 高考แต่ทีเนี้ยแม่บอกว่ามันเรียนไม่เก่งฉะนั้นไปหาที่อื่นให้ไปหาที่ฮ่องกงไม่ต้อง 高考
ใช่คือแบบบางคนเขามีทางเลือกหรืออะไรเงี้ยก็จะไปแบบนั้นเอา บางคนก็คือไปต่างประเทศไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม ทางยุโรปอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าเหมือน คนจีนบางคนก็สมัยใหม่เนาะแบบอยากให้ไปเรียนแบบต่างประเทศเพื่ออย่างน้อยภาษาอังกฤษก็ได้อะไรเงี้ยเพราะจีนมันก็ดีอยู่แล้วไงแต่อีกภาษาหนึ่งก็ไม่เสียหาย
ใช่ใช่ อืม
แต่ตอนเนี้ยยุงกัด
จริงเยอะมากยุงอะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวสุดๆดูเหงื่อดิเนี่ยหน้า
ขอ
โอ้ เนี่ยอะ โอ้ เนี่ยวินาที
其他人怎么那么快呀？我立马就来找我妈了呀。你要往回去吗？我要收东西。哦，你有。哦。
มาแล้วเนี่ย มาแล้วคนเนี้ย คนเนี้ย มาแล้ว